วัยรุ่น T ทู A ครับ บวกสายพินครับ
ลงซาซา
สามสิบหกสิบ
ไว้เขา
สามเจ็ดก็มีครับขานอกสามสิบหกสิบห้าก็มีทุกราคาครับแต่สร้างสามสิบ
ยังยัง ทีมงานแล้วหรอครับ ทีมงานยังนะครับสัญญาณด้วยครับสัญญาณด้วย
หกสิบครับ
เอาเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ขึ้นทุกสูง ลงซาซาทำคะแนนแต่หลายๆขอทีมงาน จบโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ยไปทางเขาอ่อนหลอดนะครับผมที่ลี่พอไหวนะครับผมไปทาง เป๋พร้อมออนเอเล่ลำดาบมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะครับรอเวลาจริงเลยนะครับสำหรับทีมงานนะครับผมมันจบแล้วแฟรงค์ครับ เชิญ รับประทาน
ตอนนี้ลองเบอร์ผมเด้อมันจะว่าบ่เห็นหางครับ
อ๋อบัง บัง
เต่ากลางเขา
บังไฟสอดออกมาแล้วนะครับลุงหลอดก็ลืมไปนะครับ
แจ้ง
ว่าแม่นบังไฟลงไปแล้วนะครับ
ไม่แพ้ครับ
แพ้นะครับผมเกือบหายนะครับ เฮ้
ผมเบรกดำแล้ว อ่ะเบิกใจกันนะครับแล้วก็ ล่อคุยบักไม้ เดี๋ยวรอคะแนนจริงจากทีมงานนะครับรู้จักปลาดำเกินเป็นปลาขาวนวล อ่ะเริ่ม จบนะครับ สองร้อยสี่สิบคะแนน
สองร้อยสี่สิบคะแนนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีค่ะลาลาลา
สองร้อยสี่สิบคะแนน